เป็นคลิปครับเป็นคลิปวิดีโอ เป็นคลิปวิดีโอครับมาเลยมาเลย
ตัวหน้ามีปัจจัยจะพอนะ ลองเลย
ได้ได้แบบไหนมาครับยืมเลยนะ
ที่คนเดินไม่แล้วมันจนหลงยิงออกมาย่อไปนะ
ติดเออได้เหลืองแต่เดียว ได้ก็ไม่ อย่าอย่ารับกาเวประดิษฐ์นั้น
มันแบบนี้การจะคิดเอานี่ไม่ยึดติดเลยไหมนี่
อย่าจะกล้าอย่าจะกล้า
เลย
เนี่ยขี้กลานขี้กลานขี้กลานไม่ไหวไม่ไหว
แล้วนะคะหลังจากนั้นก็จะ ลงมาด้านล่างเพื่อ และดิฉันเชื่อแน่เหลือเกินนะคะว่า ส่วนราชการทุกส่วนนะคะได้ต่อเทียนอย่างได้ จัดเตรียมสำหรับเทียนสำหรับทุกท่านนะคะ
อำเภอ Huaiyod พร้อมด้วยปวงประสบนิกรชาวอำเภอ Huaiyod ทุกหมู่เหล่า ซึ่งเป็นวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงอุทิศเวลา กำลังพระวร
มงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออาราธนาคุณ